ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะคุณผู้ชมคะเขาก็ได้เชิญถุงยังชีพพระราชทานค่ะเพื่อที่จะมอบให้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคสุกรนะคะในพื้นที่ของจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ที่หอประชุมว่าที่การอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะคะพลอากาศตรีนายแพทย์สันติศรีสมโพธนะคะรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะคะเป็นผู้เชิญถุงยังชีพพระราชทานของสมเด็จพระนางเจ้าน้องนางเธอจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะคะจำนวน 250 ชุดค่ะเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคในสุกรนะคะในพื้นที่ของจังหวัดกำแพงเพชรค่ะที่เขาประสบความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโรคสุกรค่ะ
ในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับมีเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรขึ้นทะเบียนไว้กับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยจำนวน 3,963 รายด้วยกัน มีจำนวนสุกรในพื้นที่รวมทั้งสิ้น 327,469 ตัวในห้วงตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงธันวาคมปี 2564 นะครับที่ผ่านมา
ค่ะ
พบการระบาดของโรค PRRS นะครับนี่ก็จะเป็นโรคของระบบทางเดินหายใจในพื้นที่ 9 อำเภอมีเกษตรกรได้รับผลกระทบจำนวน 250 ราย เสียสุกรนะครับสูญเสียทั้งสิ้นเนี่ย 3,748 ตัว อีกทั้งในปัจจุบันมีข่าวการระบาดของโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรนี่แหละครับที่ว่าผมเรียนให้ทราบว่าเป็นโรค ASF เนี่ยแหละครับ ซึ่งกรมปศุสัตว์ กำแพงเพชรเองมีการเฝ้าระวังโรคเนี่ยอย่างเข้มงวด ซึ่งอย่างไรก็ตามยังไม่มีรายงานการเกิดโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรในพื้นที่ แต่การเฝ้าระวังเป็นสิ่งสำคัญครับเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยอย่างซากสุกรที่เกิดการติดเชื้อหรือว่าสุกรที่ต้องสงสัยเนี่ยอย่างแรกครับเจ้าของฟาร์ม
ค่ะ ค่ะ
แจ้งทางด้านปศุสัตว์ประจำจังหวัดได้เลยครับในการ1เข้าไป quarantine
อ่า
เข้าไปดูแลว่ามีสัตว์เลี้ยงของท่านเองนะป่วยจำนวนเท่าใดอย่างไรเพื่อได้รับการชดเชย
ค่ะ อ่า
2 เป็นการจำกัดวงของการแพร่ระบาดของโรค 3 สามารถกำจัดเชื้ออย่างถูกวิธีป้องกันที่จะระบาดในวงกว้างไม่เช่นนั้นก็จะเกิดปัญหาเรื่องของการสูญเสียเพราะว่าหมูตัวหนึ่งเนี่ย
ค่ะ อ่า ค่ะ
ต้นทุนไม่ใช่น้อยๆครับลูกสุกรขุนเนี่ยตกอยู่ประมาณ 2,500 บาทถึง 3,000 บาทต่อตัว
ค่ะ อ่า
แม่สุกรขุนที่จะผลิตลูกสุกรเนี่ยก็ตัวหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆครับกว่าจะให้เรียกว่าตั้งท้องได้
ค่ะ
ก็ใช้เวลานาน
ถูกต้อง
เราจะมีการเลี้ยงอาหารในระยะเวลาที่ยาวนานพอสมควรซึ่งจะเป็นต้นทุนนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงสำหรับรายกลางและรายเล็กนะครับ
ค่ะ